มันไม่ลึกนะพ่อ
สวัสดีค่ะเพื่อน
พ่อครับ พ่อ มันลึกด้วยนะเดี๋ยวมันลึก
ถ่ายรูปกับแม่ก่อน
แม่เอาวางน้ำด้วย พ่อครับ ดูดาวด้วย วายวาย พ่อครับดูตรงที่
ๆ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวมา
<laughs> สบายอยู่ตรงโน้นนะคะ
ดีแล้ว
คอปเปอร์มาเล่นน้ำ
พ่อเล่นเป็นเพื่อน
<laughs>
เฮ้ยจับ
กับพี่ๆเขา
เฮ้ยจับรู้จักพี่ไหมนะ
คุยไปถึงเรื่องว่าสมัยก่อนที่ไม่มีกางเต็นท์นี่ไม่มีที่ไม่มีประโยชน์
<laughs> น้ำใสมากค่ะเพื่อนๆ
โดนที่โดนที่
ได้ได้กันไว้
ให้ดู
แล้วก็ต้องมาทำกำแพงกั้นน้ำอีก
แล้วไหลไปนู่นนะยาวเลยนะ
กันที่ดินหายอีก
ไหลไม่ได้นะไหลไปนู่นมันหินเยอะ
แต่กางเต็นท์มาที่โอ้โห
เล่นอยู่แถวเนี้ย
เหมือนนั่งโดดฟ้าเลยที่ดินฟ้า
ยี่สิบนะ
บ้า
มีแค่ขนาดนี้ไกล
เท่าไหร่อ่ะมัน
สบายนั่งมองน้องเล่นน้ำ หนูอยากเล่นด้วยค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ไม่แกล้งพี่นะ นั่งเฝ้าน้อง
หิวน้ำ
แต่ตรงนั้นน่าเล่นแต่น้ำไม่ไหลอ่ะเฮ้ยมีคนเล่นอยู่ตรงนู้นอ่ะมีเสียงน้ำ
แต่ก็ว้าวุ่นเลย เจอก็จอดอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วน้ำมันมามันเซาะตลิ่งพังหมดหาย
ไป
ที่ดินหาย
อืม
มันไม่ได้แบบว่ามาจากเขื่อน
<laughs>
ไหม ไหลไหมไหลไหม
สนุก
ร้อยสี่
ไหลแล้วนะ นู่นฮอปเปอร์ก็ไหลจากตรงนู้นมา ไปเลย
เออนู่นต้องไป
ไปไหลเลย
หน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ทำรถสัตว์ไม่ห่วงเครื่อง ไม่ได้ไม่ได้แบบจืดชืดชาติ
จริงๆทำร้านอย่างนั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะด้วย
แล้วก็ แล้วก็มีเฮาส์มีเฮาส์แบบ
ให้ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ
ถ้าทำ
น้ำใสไหลเย็นค่ะ
ถ้าทำอย่างเดียวเลยที่จอดรถ
อือหือ
อ๋อมีที่จอดรถ
ใสมากค่ะเพื่อนๆดูดิ
เอาไหนนี่โปรเจกต์ใหม่แล้วเหรอ
อือหือ